เกลงไปน้ำเนี่ย เอามาสิ เอามาสิ อีหยังที่ไปไก่เนี่ย ไปมาทางนี้ก่อน เออ ถ่ายรูปให้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มาจนถึงปีนี้ ยังไม่ถูกสักงวดเลย
ยกรอเลยค่ะ ยกรอเลยค่ะ
คุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ Good morning, student.
สวัสดีครับ
Good morning. Hello. Hello, student. Good morning.
Good morning.
Hello, good morning.
ไปซื้อก่อนเลย 150
ปอร์เช่
ทำนานไหมครับ
ก็สองวัดก็นานอยู่นะครับ เพราะว่าเราทำทีละวัด นอกจากเราจะแบ่งกันไป ถ้าแบ่งกันไปจะเร็ว ถ้าแบ่งวัดละครึ่งหนึ่งจะเร็ว
ทำไมเราเดินช้ากัน
ใช่ครับ ทำบุญวันเข้าพรรษา ถวายเทียนสังฆทาน ผ้าสบง ผ้าอาบน้ำฝน นำทีมโดย วัชรกร วัชรใจ และไอเดีย ตัวตึงบ้านใหม่ โอ้ ครูเดินเร็ว ครูเดินช้า ไม่ หัวใจเหรอ ไม่ พวกเราเดินเร็วตรงนี้วะ ครูเดินไม่ทันอะ
ตรงนี้มันจะมี
ไปรีบวิ่งดิ วิ่ง
แตกแล้ว อย่าแตกแล้ว